เว็บเลดช็อปบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีไก่ตัน หก หมัด ผลพระตื่นเต็มระบบไก่ตันโมจิตื่นเต็มระบบดาบคู่โอเด้งหรือว่าจะชอบเสี่ยงดวงสุ่มไก่ตัน หนึ่ง บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์พี่ก็จะมาแจก ไอ ดี ไก่ตันตึงๆแจกรหัส blox fruit ตึงๆนะครับผมเป็นดาบคู่โอเด้งตึงๆมีผลพระตื่นด้วยนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะมีดาบคู่โอเด้งหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือพี่จะมาแจกผลพระตื่นนั่นเองนะครับแต่ในส่วนรหัสนี้เนี่ยพี่ขอรีวิวรหัสนี้ก่อนนะครับสำหรับดาบคู่โอเด้งตึงๆนะครับนี่นะครับผมที่พี่ได้มาจากเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับก็จะมีดาบคู่มัตเตอรี่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมีผลแมกมานะครับครบทุก skill เลยนะครับนี่ดู นะครับนี่ครบทุก skill ครับผม โคตรเดือดนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของหมัด God Human นะครับโอ้โห mastery หกร้อย mastery ตันตึงๆครับผมนี่ mastery ตันตึงๆนะนี่นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ item นะครับทีนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆ item ก็จะมีทางด้านของอ่า การันตีดาบคู่โอเด้งนะครับสุ่มเคียวรหัสนี้มีเคียวแล้วก็แปลว่าดวงดีนะครับแล้วก็จะมีพวกดาบไซเบอร์ดาบยามะนะครับมีหนังสติ๊กนะมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับอ่ะขอใส่ไปเลยละกัน นะครับแล้วก็จะมีเฮ้ย ผลโมจิอันนี้คือสุ่มนะครับสุ่มในรหัสนะพวกผลโมจิผลเสืออะไรพวกนี้นะครับโอ้โหรหัสนี้มีผลโมจินะครับใครอยากได้ผลดีๆแบบนี้นะครับไปสุ่มในเว็บเลดช็อปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูก่อนนะนะครับเดี๋ยวพี่ไปซื้อผลพระแจกกันแหละนะครับนี่ โอ้โหโอ้โหของถือว่าใช้ได้ครับผมนี่แล้วก็เผ่าอะไรเอ่ยมีเผ่ามนุษย์นะครับแล้วก็มีเงินเบลีสี่สิบเจ็ดล้านนะครับแล้วก็จะมีเงิน fragment เงินม่วงเนี่ย สามหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับเลเวลตันนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอใส่โค้ดเอ่อ restack ไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ได้รหัสนี้นะครับเฮ้ยรหัสนี้พี่ไม่ได้แจกนี่ว่าพี่แจกรหัสผลพระนี่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองใส่โค้ดตัวนี้ก่อนว่า มันหมดอายุแล้วหรือยังนะครับหรือยังหมดไปแล้วนะครับยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค เป็นโค้ดนี้เลยนะอ่ะโอเค refund F U N D นะครับอ่ะเป็นโค้ด restat นั่นเองนะครับปั๊บโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่ไง นี่ restack หนึ่งอันนั่นเองนะทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูเว็บ Red Shop กันดีกว่าแล้วก็จะไปแจกทางด้านของผลพระตื่นครบทุก skill กันดีกว่าจะเป็นยังไงไปเราไปดูกันเลยเฮ้ยลืมสุ่มผลจะขอสุ่มผลก่อนดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับใครมีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับมาสุ่มไปเลยปุ๊บโอ้โหผล diamond เฉยโอเคขอยัดเก็บไว้เลยละกันปั๊บ อ้าวเก็บไม่ได้เฉย วางไว้ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเออเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟทั่วไปนั่นเองไปเราไปดูเลยดีกว่านะครับสำหรับเว็บช็อป มีอะไรดีๆกันบ้างไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าเราเข้ามาในเว็บ Red Shop แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเข้ามากดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับเติมเงินตรงนี้แล้วก็กดที่อั่งเปานะครับผมนี่อั่งเปาแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติจากนั้นทำลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ได้เลยจะเติมเท่าไหร่ก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาแล้วก็กดเติมเงินเครดิตก็จะเข้าเรียบร้อยนั่นเองนะครับทีนี้กดมาที่หน้าแรกนะครับก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเริ่มต้นนะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาทโคตรถูกในสต็อกโอ้โหแปดร้อยหกสิบเอ็ด ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีสายเสี่ยงดวงชอบเสี่ยงดวงสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทนะครับผมสุ่มทุกอย่างนะครับมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็มีไก่ตันหกหมัดตึงๆการันตีไก่ตันหกหมัดหมัด god หมัด superhuman สุ่มดาบสุ่มผลประมาณนั้นในราคา แปดสิบเก้า point นะครับแล้วก็จะมีนี่เลยนะครับผลพระตื่นครบทุก skill ที่พี่จะมาแจกฟรีๆนั่นเองนะครับเป็นอันนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันโมจิตื่นครบทุก skill นะครับโอ้โห ในสต็อกมีอยู่สี่ร้อยแปด ไอ ดี ตึงๆครับผมแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้อันนี้แหละเก้าสิบเก้าบาทนะครับในสต็อกมีห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไอ ดี เนี่ยตรงนี้แหละที่พี่นำไปรีวิวเมื่อกี้นะครับใครที่อยากได้แบบผลตึงๆสุ่มผลตึงๆการันตีดาบคู่โอเด้งก็มาสุ่มอันนี้ได้เลยทีนี้วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายเดี๋ยวพี่จะแจกทางด้านของไก่ตันเริ่มต้นสักสอง ไอ ดี ก่อนละกันนะครับก่อนจะไปแจกผลพระเนาะนะครับไปกดซื้อไปเลยนะครับผมอ่ะสอง ไอ ดี กดไปนะครับปุ๊บโอเคกดสั่งซื้อนะครับแล้วก็กดตกลงครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นสอง ไอ ดี นี้เลยนะครับสามารถใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะใครไวใครได้นะนี่เป็นรหัสข้างบนนะครับบนล่างก็แยกแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอันนี้ บนอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวพี่ refresh ก่อนอะไรครับเนี่ย โอเคอันนี้เป็นข้างบนนะครับนี่ข้างบนนะแล้วก็นี่ข้างล่างของรหัสแรกเอ้ยนี่ข้างล่างนะนี่ข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างเอ้ยรหัสที่สองอันนี้คือข้างบนนะนี่ข้างบนส่วนข้างล่างนี่เป็นอันนี้อ่ะพี่แยกให้เรียบร้อยนะครับผมทีนี้เรามาดูรหัสไก่ตันผลผลพระตื่นกันดีกว่านะครับโอ้โหในสต็อกมีอยู่หกสิบห้า ไอ ดี นะครับโอเคนะวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆกดสั่งซื้อไปเลยนะแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อนะครับจนเข้ารหัสเผื่อรหัสมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอาวิดีโอตรงนี้เนี่ยมาเคลมใหม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องเป็นคลิปเดียวนะครับตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้าสู่รหัสนะครับว่ารหัสนี้เนี่ยเข้าไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับเราต้องมีเป็นคลิปเดียวตั้งแต่เริ่มนั่นเองนะครับกดสั่งซื้อไปเลยมารหัสนี้พี่แจกเลยนะครับไปกดสั่งซื้อไปครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับเป็นรหัสนี้เลยนะครับบนล่างนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปรีวิวให้ดีกว่านะครับว่ารหัสนี้ตึงหรือเปล่าจะตึงแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในรหัสเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูว่ารหัสผลพาร์ทตื่นครบทุก skill เนี่ยจะตึงไหมครับผมเราเข้ามาดูกันเลยนะครับไปเราไปดูกันเลยปุ๊บโอ้โห โผล่มาก็หมัด อ่า God Human มาเลยนะครับนี่นะครับฮาคิสีลุงนะครับฮาคิสังเกตก็มีนะนี่เฮ้ย ของโคตรดีนะครับรหัสนี้พี่แจกฟรีๆเลยสำหรับใครที่ไม่ทันอยากซื้อเพิ่มเติมก็สามารถไปซื้อในเว็บได้เลยนะครับอ่ะมารีวิวในส่วนผลพระตื่นกันดีกว่าโอ้โหตื่นของจริงครับผม ตื่นครบทุก skill เลยนี่โอ้โห skill C โอ้ skill V โอ้โหแล้วก็ skill F ครับผมอืมครบทุก skill ครับผมโอ้โห ทีนี้เรามาดูเมนู item กันดีกว่านะครับว่า item เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โห เช่มีดาบสามด้วยนี่ เช็ดเก้มีเคียว นะครับโอ้โหโคตรคุ้ม พวกนี้คือสุ่มในรหัสทั้งหมดเลยนะครับการันตีคือผลพาตื่นนั่นเองนะครับโอ้โหดาบสามเจ็ดเค นี่ เวอร์นะครับแล้วก็จะมีกีตาร์นะครับมีดาบยามะนะครับแล้วก็จะมีอ่ามีอะไรอีกอะมีประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆนะครับแต่ว่าการันตีคือการันตีผลพาตื่นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเงินเบรียี่สิบสองล้านนะครับผมอ่าเงินเฟกเมนต์เงินม่วงหกร้อยหกสิบห้า นะครับผมส่วนเผ่าก็จะเป็นเผ่าฉลามนะครับนี่ก็จะมีหางแบบนี้นี่ อ่ามีเผ่าฉลามมีเผ่าฉลามตึงๆนะครับผมส่วนหมัด God Mastery สามร้อยสิบหกนะครับก็คือ ใช้ได้สอง skill ประมาณนั้นนะครับส่วนดาบตัวนี้โอ้โห mastery สามร้อยห้าสิบตึงๆครับนี่ อือเอาจัดนะครับใครได้รหัสนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีจัดๆสำหรับใครที่ไม่ทันแล้วก็อยากซื้อเพิ่มเติมก็สามารถมาซื้อในเว็บ Red Shop ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ